Checkpoint 2นะครับ ก็คือหลักการก็คือถ้าจะให้ตัว เลขดิจิตอลติดนะครับ ก็ต้องใช้หลักการของเลขฐาน2นะครับ ในการแปลงเลขฐาน2เป็นเลขฐาน10นะครับ โดยถ้าอยากให้เป็นเลข50นะครับ ก็ ต้องสับสวิตช์ ตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเลข0อยู่แล้วก็คือ การสับสวิตช์ลงหมดเลยก็คือให้เป็น000หมดเลยทั้ง4บิตนะครับ ส่วนถ้าจะเป็นเลข5นั้น การทำให้ มันแสดงผลออกมาได้ก็ต้องสับสวิตช์ให้เป็น ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ ที่4นะครับ คือเราโยกขึ้นนะครับ จะได้เป็น1นะครับ หลักที่2ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น0แล้วก็ อันที่3ก็เป็น1นะครับ ซึ่งในบิตที่3มันก็คือ2กำลัง2นะครับ ซึ่งจะได้4รวมกับ บิตแรกนะครับที่เป็น1นะครับ เมื่อรวมกันก็จะได้5ครับ ส่วน สวิตช์อันสุดท้ายก็เป็น0นะครับ เมื่อกด DC ออกมาก็ จะกลายเป็นเลข50อย่างนี้ครับ